ก้าวใหม่ของสาธารณสุขไทย สู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ จากนโยบายของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขของนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ที่ต้องการให้ Digital Health Platform ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นเครื่องมือสำคัญ ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น เชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพของประชาชน หมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ เชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยี มีการพัฒนาระบบบริการ สี่ ด้านได้แก่ หมอพร้อมซูเปอร์แอป ระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ระบบบริหารทรัพยากร อี อาร์ พี และระบบประเมินความพึงพอใจ กระทรวงสาธารณสุขมีบุคลากรที่เป็นแกนนำสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบาย มีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร สองร้อยแปดสิบห้า แห่ง เหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการทำให้การพัฒนาระบบบริการดิจิทัลสำเร็จตามเป้าหมาย เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน และในอนาคตอันใกล้ ประชาชนสามารถใช้บริการสุขภาพได้ตั้งแต่อยู่ที่บ้าน ลดระยะเวลาการรอคอย ผ่านระบบนัดหมายออนไลน์ ระบบบริการเทเลเมดิซีน รับส่งยาถึงบ้าน และสามารถประเมินความพึงพอใจในการมารับบริการได้ง่ายขึ้น การเดินทางครั้งนี้คือคำมั่นสัญญาในการสร้างระบบสาธารณสุขที่แข็งแรงและยั่งยืน พร้อมมอบบริการที่เป็นเลิศ เคียงข้างประชาชนไทยตลอดไป